เชิญเพื่อนเล่น TikTok เครื่องใหม่เบอร์ใหม่ ใส่รหัสเชิญไม่ได้ทำไมยังขึ้นฉ้อโกง วันนี้จะพาไปดูวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ใหม่เลย แต่ใส่รหัสเชิญไม่ได้นะครับ มันมีวิธีแก้ไขนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ TikTok เขามีแคมเปญเชิญเพื่อน 5 คนรับ 10,000 บาทนะครับ ใครยังไม่มีรหัสเชิญหรือยังไม่มีแอปนะครับ สามารถโหลดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ เพื่อนๆโหลดฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ไปเข้าร่วมแคมเปญ TikTok เชิญเพื่อนนะครับ ตอนนี้เชิญ 1 คนได้ 2,000 บาทนะครับ 5 คนรับ 10,000 บาทนะครับ ก็คือให้เพื่อนเราเนี่ยทำภารกิจการดูวิดีโอโพสต์คลิปต่างๆนะครับ ให้ครบ 14 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่สร้างบัญชีใหม่นะครับ ทางนั้นเองการเชิญเพื่อนไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับใครที่จะฝากลิงก์ฝากได้เลยนะครับ ข้างล่างแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะได้นำข้อมูลดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันทุกคนนะครับทุกวันนะครับผมไปดูกันวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ใหม่เลย ไม่เคยมีแอป TikTok นะครับว่าทำไมถึงใส่รหัสเชิญแล้วมันยังขึ้นฉ้อโกงอยู่นะครับ ปกติแล้วTikTok เนี่ยเขามีกฎนะครับว่าเราจะต้องใส่บัญชีกรอกบัญชีโทรทั้งเบอร์โทรศัพท์ของเราเองนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆของเรานะครับให้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ กรอกบัญชีชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ กรอกให้ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ถ้าไม่มีเบอร์โทรใช้อีเมลก็ได้นะครับ ประเด็นก็คือทำไม ทำทุกอย่างแล้วยังใส่รหัสเชิญไม่ได้ แล้วรหัสเชิญยังขึ้นฉ้อโกงอยู่นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเราพลาดตรงนี้ครับผมพลาดตรงที่ยังไม่ได้ไปทำภารกิจครับผม เพื่อนๆมุ่งที่จะไปใส่รหัสอย่างเดียวเลยนะครับ มันทำให้ TikTok เนี่ยระบบของ AI ของ TikTok เนี่ยจับว่าเราไม่เหมือนคนที่กำลังเข้ามาเล่น TikTok ปกตินะครับ เหมือนอาจจะเป็น AI นะครับมาแล้วก็จะใส่รหัสเชิญอย่างเดียว อันนี้ผมเข้าใจครับ ดังนั้นเองวิธีแก้ไขคือให้เพื่อนๆนะครับ ไปทำ ภารกิจก่อนนะครับ ถ้าใส่รหัสเชิญไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือไปทำภารกิจเช็คอินนะครับผมข้อ 1 เลยเช็คอินนะครับ 2 ส่วนใครถ้าไม่มี ปุ่มเช็คอินไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรแต่ใครมีก็ทำภารกิจเช็คอินก่อนนะครับ 2 ทำภารกิจโพสต์คลิปครับผมโพสต์คลิปเพื่ออะไรโพสต์คลิปเพื่ออ้างอิงเพื่อรับเงินสดนั่นเองนะครับฉะนั้นเองเพื่อนๆที่สร้างรหัสมาใหม่นะครับ ให้โพสต์คลิปก่อนเลยนะครับ ตั้งโปรไฟล์รูปของตัวเองครับโพสต์คลิปนะครับ 3 แชร์หน้าคลิปวิดีโอนะครับ แชร์หน้าคลิปวิดีโอที่เขามีในแคมเปญออกไปนั่นเองครับผม 4 นะครับ ดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอตามช่องนะครับ ช่องที่เขาแนะนำมาให้เลยนะครับ ช่อง การดูวิดีโอนะครับนี่ครับการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ช่องการดูวิดีโอการรับชมนั่นเองครับเนี่ยครับการรับชมก็จะมี 4 ขั้นตอนนะขั้นตอนครับมันก็จะมีเหรียญขึ้นให้พวกเราอย่างนี้นะฮะแล้วก็พวกเราก็ ทำการเลื่อนดูคลิปวิดีโอไปนะครับดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดหัวใจนะครับกดหัวใจเพื่อนๆนะครับแล้วก็อาจจะคอมเมนต์หรืออาจจะแชร์ให้เพื่อนๆด้วยก็ได้นะครับตรงนี้คือเลื่อนดูไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้นะครับให้พวกเราทำภารกิจไปปกติเลยครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการใส่รหัสมากเกินไปนะฮะแล้วพอเราทำภารกิจเสร็จวันนี้ครับ อีกวันรุ่งขึ้นนะครับให้เราย้อนไปใส่รหัส เชิญเพื่อนอีกรอบหนึ่งครับผมแก้ปัญหาแบบนี้ได้แน่นอนครับทำมาแล้วครับอันนี้ผมยืนยันเลยนะครับอย่าลืมใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองด้วยนะครับผมใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนะครับให้ตรงกับเบอร์ตรงกับเครื่องของตัวเองนะครับตรงนี้เดี๋ยว TikTok เขาตรวจสอบระบบ เรียบร้อยเราก็จะได้การเชิญเพื่อนที่ถูกวิธีนั่นเองครับผมเล่น TikTok กันให้ถูกวิธีนะครับขอบคุณครับ สำคัญเลยอย่าลืมใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับผมใครยังไม่ใส่ให้ไปกดตรงขีด3ขีดขวามือบนเข้าไปที่จัดการบัญชีนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับมีคลิปสอนใส่อยู่ เล่น TikTok กันให้ถูกวิธีฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ